จุดโฟกัสแรกเนี่ยบังเอิญมันมีเหตุขึ้นมาด้วย
ใช่ ใช่
อ่ะพี่เจี๊ยบว่าไปเลยครับว่ามันอะไรยังไงตอนนี้
ค่ะ สั้นๆนะคะว่า
นะฮะ
ตูมตามขึ้นมา
อืม
จากปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะคะดังมาก
อืม
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด Operation ในสื่อของ
อืม
Instagram หรือในนั้นอะชูขึ้นมาอันนี้นะคะเริ่มวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลา
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด Operation นะคะ
อืมอืมอืม
อันเนี้ยเอ่ออันนี้หลังจากเรื่องจีนแดงหนุนปราบจีนเทาอะไรตอนนั้นเป็นกระแสนะคะ
อ่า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 
ตอนนี้มานี่ปฏิบัติการอันนี้เนี่ยเอ่อรวมแล้วประมาณเกือบสี่สัปดาห์แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะคะ
อืมอืม
ตลอดเวลานี่
อืมนี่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 
อันนี้คือเนี่ยนะคะพันธมิตรพราดรภาพสามพี่น้องเขาเรียกอย่างนี้ เอ่อ
อืม
ปล่องนะคะอารักันและโกก้าง
ครับ ครับ
แต่ที่ดังและคนรู้จักมากก็คือที่ออกหน้าก็คือโกก้าง
อืมอืม
อันนี้จะขอพูด สถานการณ์นะคะว่าณวันนี้ในสื่อ ทั้งจากตะวันตกเองทั้งจากสื่อโซเชียลที่เกาะติดสถานการณ์ในพม่าเนี่ยพูดชัดว่ามันมีการสู้รบกันดุเดือด
อืมอืม
นะคะแล้วก็เด่นที่สุดร้อนที่สุดคือรัฐฉาน
อืมอืมอืม
นะทีนี้ กลุ่มก่อนจะพูดว่ากลุ่มพันธมิตรพาราดอนภาพสามพี่น้องเนี่ยนะคะ
ครับ
บอกภูมิหลังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลพม่ามันมีมานานแล้ว
อ่ะ ขึ้นแผนที่ดีกว่าเดี๋ยวให้ดูแผนที่นะฮะให้ดูแผนที่
นะคะ ค่ะ ขึ้นแผนที่ ค่ะ
นะฮะคือพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยปัญหาของเขาคือนะฮะ
แผนที่ ความแตกต่างความหลากหลาย
ความแตกต่างความหลากหลายทางชาติพันธุ์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งทำให้เนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทางรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยก็ไม่ยอม นะครับไม่ยอมที่จะ แม้ว่าตอนนั้นคือมีเลือกตั้งปุ๊บแล้วเขารู้ว่าถ้าปล่อยให้เป็นประชาธิปไตยนะ
เอาไม่อยู่
มันจะพม่าจะ
แตก
แตกนะฮะเป็นเสี่ยงนะฮะก็เลยยึดอำนาจนะเกิดรัฐประหารนะจริงๆมันว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมามันก็หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองอีก
ค่ะ มันมี รบกันมาเป็นร้อยร้อยปี
ใช่ไหมฮะที่ไปยิงพ่อของ
ใช่ องซาน
อองซานใช่ไหมฮะแล้วก็ยึดอำนาจแล้วเป็นมาตั้งแต่นั้นอ่ะ
ค่ะ เพราะตอนนั้นเขารู้สึกว่าโดนหลอกด้วยค่ะตอนนั้นเขารู้สึกว่าโดนหลอกบอกว่า มารวมกันแล้วจะได้นู่นนี่ปรากฏว่าพอรวมกันแล้วไม่ได้
อ่านะฮะอ่าแล้วก็เป็นมาเรื่อยแล้วจนกระทั่งมีเหตุปฏิวัตินะฮะแปดแปดแปดใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ สารพัด
โอ้พม่านี่เขาไม่ได้ เอ่ออะไรก็
เขาเล่นกันแรงทุกรอบ
ของแรงนะเออไม่มีนะที่แบบแบบมารูปรวยนะ
ของแรงทุกรอบไม่มีไม่มีปราณีปราศัยกันเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนต่อฝ่ายไหน
นะฮะ อ่าผมยังจำได้สมัยนั้นผมเรียนอยู่พี่ โอ้โหชูหัวขึ้นมาแบบเนี้ย
เจ็บยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออนะคือเราเห็นแล้วแบบเฮ้ย
ค่ะ ยังไม่รู้เรื่อง
แบบเราเราเรานักเรียนอ่ะเราไม่รู้เรื่องอ่ะยังเรียนเป็นนิสิตอยู่แบบเนี้ยนะโอ้โหพอเห็นภาพตอนนั้นมันมันมี
เขาดุ กลัว ค่ะ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งของเขานี่โหดร้าย
ภาพ แล้วก็ของเขาเนี่ย
โหดร้ายจนกระทั่งเกิดสึนามิ
พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยออกมา
สึนามิ
เล่นขบวนเล่นลงได้หมดเลย
หลัง หลังจากนั้นก็เกิดสึนามินะคะ
อ่ะทีนี้อ่ะนี่คือนี่คืออะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะอันนี้เอ่อบอกเรื่องกลุ่มก่อนนะคะกลุ่มใหญ่ๆที่มีบทบาทก็คือเขาเรียกกลุ่มฝ่ายเหนือกับกลุ่มเนี่ยแหละค่ะสามพี่น้องสามพาราดอนภาพ
ครับ อ๋อ
กลุ่มฝ่ายเหนือจะประกอบไปด้วยกองทัพสหรัฐว้าเขาเรียกสหรัฐว้านะคะเพราะ
อ่าอ่าอ่า สหรัฐวะ
ค่ะเพราะมีหลายกลุ่มนะ
อืมอืม
ยู ดับเบิลยู เอส เอ อันนี้ชื่อย่อเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึงพี่เผื่ออาจจะคนสงสัยผมก็สงสัยตอนแรกที่ได้ยินชื่อนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าสหรัฐวะ
เพราะมีมณฑลย่อย
ไม่ใช่อเมริกานะ
no
<laughs> ผมบอกเฮ้ย
<laughs> สหรัฐว้าเนี่ย
อเมริกาหนุนหลังหรือเปล่าวะ
สหรัฐว้านี่มีว้าแดงว้าขาวว้าสหรัฐว้าว้าไม่สหรัฐ
สหรัฐคือว่ายู
มีมณฑลอยู่ในนั้น
อ่า อ่า United
ใช่ United
States อ๋อ
ว้า State
เดี๋ยวเราพูดพูดไปเดี๋ยวท่านโกเด็กจะตกใจ นึกว่าเรามาบอกว่าสหรัฐไปวุ่นวายอีก
<laughs> ค่ะ อ๋อไม่ใช่
แต่จริงๆก็ไปวุ่นวายได้แหละแต่ว่าชื่อนี้ไม่เกี่ยว
เขาชื่อเขา <laughs> ค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สหรัฐก็คือ United States of วะ
ก็มีกลุ่ม ที่ มีกลุ่มใช่ United States of
อ่า อ่าอ่าโอเค
อันนี้และอีกอีกกลุ่มหนึ่งคือกองทัพแห่งอิสรภาพคชิน เค ไอ เอ เค ไอ เอ เค ไอ โอ นะคะ
อืมอืมอืม
สามกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส เอส พี พี
ดูตามแผนที่นี้ได้เลย
สี่ สี่กองกำลังเมืองลา เอ็น ดี เอ เอ กลุ่มนี้เป็นพันธมิตรฝ่ายเหนือซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่แล้วก็ตลอดเอ่อช่วงเวลาเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่รัฐประหารมาเนี่ยทางการของรัฐบาลพม่าเนี่ยพยายามญาติดีที่แรกๆก็ไม่ญาติดีหลังๆมีการเปลี่ยนก็มีการเอ่อเจรจาต้าอวยนะคะคือกลุ่มพันธมิตรฝ่ายเหนือเนี่ยยังโอเค
อืมอืม อืมอืม
นะคะหมายถึงแต่กลุ่มที่บุกขึ้นมารุกขึ้นมาอันนี้คือกลุ่มพันธมิตรสามพาราดอนภาพ
อืมอืมอืม ครับ
โกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ นะคะ
อ่าอ่า
เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ มีโกก้างแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือ ตะอางหรือปะหล่อง ทีเอ็น
ครับ
แอล เอ
ครับ
และก็กลุ่มที่สามคืออารักัน เอเอ
อืม
กลุ่มนี้เขาสนิทชิดเชื้อกันมานานแล้วไม่เคยยอมรับรัฐบาลประหารเลย
อืมอืม
รัฐบาลเมียนมา ยุคสมัยองซานซูจียังยังมีการคุยกันได้
อืม
แต่พอยุคของมินอองหลายไม่เอาและตอนหลังที่มีการเจรจาเพื่อ สงบศึกหรืออะไรก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะพอดีก็เกิดกรณีจีนแดงลุ้น
อืมอืม
สนับสนุนล้มจีนเทาอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ากลุ่มนี้เห็นบอกว่าในสื่อส่วนใหญ่นะคะจะบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากจีน
อืมอืม
แต่จริงๆอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งพูดอย่างนี้ค่ะ
เออนั่นน่ะดิ ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอ่ะพี่เจี๊ยบพูดให้จบแล้วเดี๋ยวผมจะผมจะถามสองสามเรื่องผมผมจะสงสัยอ่านะอ่าอ่า
ค่ะให้จบเรื่องนี้ก่อน ว่าการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนะคะว่ากลุ่มเนี้ยจีนสนับสนุนนะคะเพราะว่าเรียกร้องรัฐบาลพม่าแล้วไม่ได้รับการตอบรับอย่างอย่างเต็มที่นะคะเนื่องจากว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่า
อ่าฮะอ่า อ่าอ่า อันนี้อันนี้ข่าวนะ
ข่าวนะคะ
ข่าว
ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงอีกอันหนึ่ง
อ่า
ทีนี้กลุ่มนี้ถามจริง ก็คือกลุ่มสามพี่น้องนี่แหละนะคะ
อ่าอ่า
สามพาราดอนภาพเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาสนิทกับจีนขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ก็เป็นคำถามนะ
อ่า ทีนี้เนี่ยนัยยะของเรื่องนี้เนี่ยนัยยะของข่าวนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าจีนนะไปสนับสนุนกลุ่มพวกนี้
อือหือ
ให้ไปจัดการกับพวกทุนเทา
ค่ะ
ทุนจีนเทาซึ่งต้องบอกว่าไอ้ทุนเทาเนี่ยก็คือจีนเนี่ยกลับไปที่จีนก่อนจีนตอนนี้นโยบายเรื่องการปราบอาชญากรรมปราบคอร์รัปชันเนี่ย
ค่ะ ปรับคอร์รัปชันปรับอาชญากรรม
เขาเขาเอาจริง
แล้วก็หลอกคนจีนเสียเงินมหาศาล
แล้วก็พวกนี้ก็เลยต้องแตกกระเจิง
ใช่ค่ะ
คืออยู่จีนไม่ได้พูดแบบนี้
ใช่
มากบดานมาใช้ ประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ย
ใช่
เป็นฐานที่มั่น
ใช่
ที่ไปจับกันได้เยอะๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจนกลายเป็นหนังเนี่ยที่โด่งดังในจีนมากก็คืออยู่ใน กัมพูชา
ใช่
นะอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ใน
นี่แหละค่ะ
อยู่ในพม่า
ชายแดนจีน
นะฮะอ่าแบบนี้พวกเนี้ย
ทางรัฐฉานตอนเหนือ
นะฮะแล้วมันมีแก๊งที่ตระกูลเหยิงตระกูลหยางที่
สี่ตระกูล
เล่ากายโกเก้าอ่าอ่านะนะ
มาเฟีย อ่า สี่ตระกูลมาเฟีย
โกก้างโทษนะอ่า
ค่ะ โกก้าง
ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็แปลว่าถ้า ถ้าถ้าข่าวนั้นนะตามข่าวนั้นเนี่ยถ้าจีนมาจับมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งจากเดิมเราเข้าใจว่าจีนกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย
ซีกัน
เขาเขามีปฏิสัมพันธ์
อ่า ค่ะ
ซีกันอยู่เพราะว่า ยังไงก็ตามจีน
มีผลประโยชน์ร่วม
จีนต้องการที่จะใช้พม่าเนี่ยเป็นทางออกสู่ทะเล
Belt and Road
ไม่นับเรื่องผลประโยชน์อย่างอื่นนะ
ค่ะ Belt and Road
อ่านะฮะเพราะพอไอ้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปปิดล้อม ไอ้อีกฟากหนึ่งที่เราเคยเอาแผนที่มาให้ดูแล้วนะพี่ใช่ไหมฮะอ่าฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจีนออกทะเลทางแปซิฟิกไม่ได้
มาเปิดตรงนี้ อือหือ
ก็จะมีช่องทางออกทะเลอีกทางหนึ่ง
ก็คือตรงนี้แหละ
ตรงนี้ที่ออกมาตัดผ่านมหาสมุทรอินเดีย
ใช่
นะนะฮะฉะนั้นเนี่ยจีนกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยก็จะมีปฏิสัมพันธ์ที่เป็น จริงๆต้องบอกว่าจีนกับอินเดียเนี่ยทะเลาะกันมากกว่าจีนกับพม่าอีกนะ
ถูกค่ะ
ในในในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแต่ถ้าข่าวที่ออกมาเนี่ยคือ
ถูกต้อง
เอ๊ะถ้าจีนไปหนุนรัฐบาลไอ้ชนกลุ่มน้อยที่ต่อต้านรัฐบาลทหาร
อย่างชัดเจนอ่า
พม่าใช่ไหมอ่าชัดเจนคือแบบว่าชูธงเป็นศัตรูกันอ่ะ ก็แสดงว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับทุนจีนเทา
มันแย่สิ
ไอ้พวกทุนจีนจีนโจรน่ะนะฮะอ่ามันจะเป็นยังไงถูกไหม
อืม ค่ะ
เหมือนกับข่าวเนี่ยต้องการจะชี้เห็นว่าอ้าว รัฐบาลทหารพม่ากับไอ้ทุนจีนพวกไอ้แก๊งสี่ตระกูลพวกเนี้ยอ่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่
จิงเทาอ่าซื้อก่อน ใช่มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่
นะ จีนเลยไม่พอใจ
ถูก
เลยมาหนุนพวกนี้
ค่ะ
คนกลุ่มน้อยให้ไปต่อต้านให้ไปสู้
อืม
และทำให้แบบพอสู้ปุ๊บเนี่ยไอ้ไอ้จีนเทาก็กระเจิงมันกระเจิงลามไปถึงรัฐบาลทหารพม่าด้วยนี่นัยยะของข่าวมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออซึ่งโอ้โหสื่อตะวันตกปั่นกันแบบโอ้โหแบบแม่
ปั่นมาก ทั้งแบบสื่อตะวันตกและแม้แต่สื่อชายขอบทั้งหลายในบ้านเราก็รับมุกมาเต็มที่เลยนะคะ
อืม เออเออ
ข้อสงสัยอันนี้
อืม
มันมันมันมีข้อน่าสังเกต
อ่าอ่าอ่า
นะคะมันมีข้อน่าสังเกต
ทีนี้
ทีนี้มาดู
ครับ
ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืมอืมอืม
เอ่อขอแผนที่นะคะ
อ่าอีกใบหนึ่งใช่ไหม
จะเล่าให้ฟังตามแผนที่
อ่านะฮะอ่าอ่า
นะคะ แผนที่อันเก่าก็ได้นะจะเห็นว่า ข้อเท็จจริงคือ รัฐต่างๆไม่ใช่แค่สองสามรัฐแต่สถานการณ์ล่าสุดนะคะประเมินว่าเอ่อเขาบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์สามพี่น้องเนี่ย
อืม
ยึดได้กว่าสิบสามเมืองแล้วทีนี้มาดูว่า
ตรงนี้เนี่ยเขาปฏิบัติการอยู่แถวไหน
นี่ค่ะ
ตรงนี้
จะบอกกำลังจะบอกอันที่หนึ่งรัฐฉานนี่คือตัวตึงเพราะติดจีนค่ะ
อืม ไอ้ที่ที่ที่ นี่นี่นี่
เมืองกกเมืองเอ่อ
อ่าเล่ากาย
เล่ากายเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเล็กๆที่เหมือนนิ้วชี้อยู่นั้นนะคะประมาณนั้นนะคะ
อ่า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 
แล้วเขาบอกว่ามันยังมีอีกนะคะเล่ากายชินสวยหอกุนหลงแสนหวี
อืม
น้ำคำบางทรายเมืองโกพองแสงอะไรเหล่านี้
ยึดไปหมดแล้ว
บอกว่ายึดแล้วแต่จริงๆในสื่ออีกด้านหนึ่งบอกว่าสู้กันดุเดือด
อื
มีการเสียมีการถอนทหารพม่าจริงแต่ว่ายังสู้กันอยู่
ม ยังสู้กันอยู่ยังยันกันอยู่
วัน ณวันนี้ยัง
ณวันนี้
ตลบฝุ่นตลบนะคะ
ที่เราบอกว่าต้องจับตาดูอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะอืม
อ่าใช่ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เขตสกายนะคะ
อ๋อนี่สีนี่นะ
สกายค่ะใช่อันนั้นบอกว่ายึดไปสี่เมืองแต่ที่จริงก็คือสู้รบกันสี่เมืองและบางจุดถอนทหารถอนจริงนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งคือยักษ์ไข่เห็นไหมจากชินอะชินหรือชินลงมายักษ์ไข่
โอ้ย อืม อืมอืม อืม
ยักษ์ไข่นี้มงโดเผาต่อสองเมืองนะคะเมืองหลวงด้วยก็บอกว่า
อืม
ยึดแล้วเหมือนกัน
อืมอืม
ทีนี้อีกอันนึง มาทางขวามาทางขวานี่คือรัฐคาเรนีนะคะจากรัฐฉาน
อืม
เห็นไหมจากขยามันมีเล็กๆคาเรนีนะคะ
อืมอืม อืมอืม
นะคะเล็กๆเขาก็บอกตอนนั้นก็เกิด การดุเดือดนะเมืองปลายลอยกอ
อืมอืม อืม
เดโมโลคือบอกว่าตอนนี้สิบสามเมืองยึดได้นะคะ
อืมอืม
แต่ว่าในอีกจุดหนึ่งก็บอกว่า มันยังรบกันอยู่
อื
มันมีการอพยพมันมีการคือฝั่งฝั่งที่เขาลุกขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นหลักแล้วล่ะ
ม
ยึดได้แล้วล่ะ
อ่าฟังกุทางกลุ่มชาติพันธุ์อะ
อ่าใช่
กองทัพชาติพันธุ์
แต่คิดดูว่ายังมีอีกกี่กี่รัฐ
อืม
นะคะอันที่หนึ่ง
อืมอืม
นะคะมันก็คือฝั่งซ้ายนี่ติดกับอินเดียฝั่งขวานี่ติดกับจีนและไทย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมทั้ง รัฐคาเรนีนะคะกับรัฐฉานนี่คือติดฝั่งไทยแต่
อืม อืมอืม
รัฐ ยักษ์ไข่สกายอยู่ฝั่ง
อ่า
ออกไปทางจีนที่จีน
จีนอินเดีย
เออจีนอินเดียแต่อันนี้ก็คืออินเดียนั่นแหละ
อืม อืมอืม
<coughs> ฉะนั้นเนี่ยข้อสังเกตคือไม่ได้ได้ทุกรัฐ
อืมอืมอันที่หนึ่งก่อน
อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
นะคะไม่ใช่ได้ทุกรัฐและไม่ใช่ทุกเมือง นะคะ
อืมอืม
ในฉานไม่ได้มีแค่เอ่อ แปดเมืองที่เขาบอก
อืมอืม
เพราะว่า รอบแรกเลยตั้งแต่เปิดปฏิบัติการพิเศษรู้สึกรัฐฉานโดนก่อนใคร แปดถึงเก้า เมือง
เมืองของเขาคือจังหวัดไหมพี่
ใช่ค่ะเราเขาเรียกเมืองแต่มันก็คือจังหวัดแหละ
ประมาณหนึ่งจังหวัด
อ่า
นะฮะก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
อัน ไปแล้วเก้าจังหวัดประมาณนั้นนะคะแล้วก็
อะไรแบบนั้นยึดไปได้แล้วอะไรอย่างนี้ อ๋อ
แต่ละส่วนก็มีกองกำลังที่มี อำนาจหรือคุมพื้นที่อย่างฝั่งฉานเนี่ยเห็นไหมโกก้างยังเป็นพระเอก
อืมอืม
พอมาฝั่ง รัฐยักษ์ไข่กับแถว
อืม
คาเรนี
อืมอืม
ก็จะเป็นอีกกลุ่มที่ไม่ใช่นะคะและคิดดูแล้วกันว่าการสู้รบแบบแยกส่วนอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ใช่ทั้งหมดไหม
อืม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 
ฝั่งนี้เนี่ย โอกาสที่จะถูก ถูกยึดพื้นที่ก่อนอ่ะมันอยู่แล้วเพราะว่าแถวๆนี้มันใกล้ ภูเขาหิมาลัยมันเป็นดินแดนที่เป็นเทือกเขา
มัน เป็นฐานที่มั่นของ ของฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลทหารด้วยใช่ไหมเป็นบ้านเขาอะพูดง่ายๆนะเออ
สารพัด ใช่ มันเป็นมานานเพราะว่า ถูกถูกค่ะ แล้ว ถามว่าจะไปรบไปอะไรได้ไหมมันเป็นภูเขาสูงมากบางภูเขาเนี่ยต้องปีนกันข้ามวันอะถึงจะสำเร็จ
อืมอืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจะยึดพื้นที่ก็ยึดมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งยึดหรอก
อืมอืมอืม
เพียงแต่แต่ตัวเมืองเนี่ยมันมีการลุกขึ้น นะคะ
อืมอืมอืมโอเคโอเคเออเห็นภาพเห็นภาพ
อันที่สองแล้วก็คือเรื่อง ภูมิภาคแล้วก็การยึดอะไม่ได้ยึดทั้งหมดเห็นไหมยึดสามจุด
อ่า
สิบสามเมืองสามจุด
อืมอ่า
นะคะซึ่งเป็นกลุ่มพลาดอนภาพแต่กลุ่มชาติพันธุ์ ทางเหนือ
ครับ
พันธมิตรทางเหนือยังเงียบอยู่นะ
อืม
มีการเคลื่อนไหวอยู่ในเว็บไซต์หรือว่าโซเชียลมีเดียของข่าวชายขอบบอกว่ามีการเคลื่อนไหวแต่ยังไม่ได้เบ็ดเสร็จ นะคะและที่อีกประการหนึ่งที่บอกว่ามินออนไลน์หนีแล้ววันนี้เองค่ะมินออนไลน์ออกมาให้สัมภาษณ์
อืมอืม
บอกว่า
<laughs>
ที่รบกันอยู่ทั้งหมดเนี้ย ผู้ให้ความช่วยเหลือตะวันตก หรือผู้เชี่ยวชาญตะวันตกให้การสนับสนุน
โอ
ใช้คำนี้โดรน
้
ขอโทษโดรนมาจากใครมาแถวบ้านบ้านเราหรือเปล่า
อืมอืม
นะคะ แล้วก็ อาวุธหนักถามว่ามี จรวดอะไรไหมยังมันเป็นการสู้รบทางภาคพื้นดิน
อืม อืมอืม
สภาพอย่างนี้ท่านจะบอกว่าพม่าแตกเอ๊ะมันใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามนะคะ
คือคือมีอ่ะถ้าถ้าถ้าจะสรุปแบบนี้คือหนึ่งก็มีการลุก
อืม มีการรุกจริง
ลุกฮือขึ้นจริงล่ะมีการรบพุ่งกันจริง
ใช่ จริง
นะครับนะ
เดือดด้วย
การรบพุ่งกันก็เป็นไปอย่างดุเดือดและขยายวงไปหลายไปหลายพื้นที่
โอ้โหเขาเขา เขาโหดกันอยู่แล้ว
แต่ว่าในถามว่าจะเป็น
เขาโหดกันอยู่แล้ว
จะเป็นเอกภาพคือฝั่งที่ลุกฮือขึ้นมาเนี่ย
ใช่
มันเหมือนกับไฟมันจุดขึ้นมาหลายๆจุด
ถูกต้อง
นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเอกภาพด้วยกัน
หรือเปล่า
มากมายขนาดไหนอะไรอย่างไร
ใช่ยังเหลืออีกตั้งหลายรัฐนะคะ
ครับอ่านะฮะ
เป็นแท่งยาวลงมา
นะฮะอ่านะแต่ก็ต้องเป็นต้องพูดว่าสถานการณ์ก็
อ่าร้อนแรง
ร้อนและก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าไม่ใช่ว่าดีล่ะ
ไม่ได้ว่าจะ ใช่
นะฮะอ่าต้องบอกแบบนั้น
ไม่สามารถจะบอกว่าเออมินองไหลจะชนะนะจะปราบได้นะ
อ่าแต่ก็ไม่ได้บอกได้เหมือนกันในอีกฝั่งหนึ่ง
ถูก
จ้าเนี่ยเพราะสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันแบบว่า
ค่ะ มันกำลังสู้รบกันดุเดือด
อ่านะฮะ
แล้วก็บางบางบางฉบับหรือบางโซเชียลมีเดียบอกว่า ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าทำไมมินออนไลน์เงียบผิดปกติ
อืมอืม
วันจะปราบหนักกว่าเดิม
อ๋อ
นะคะอันที่หนึ่งนะแต่วันนี้มามาสัมภาษณ์เนี้ยก็บอกแค่บอกว่าเนี่ยอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โดรน
ก็บอก บอกว่าม
และโดรนโดรนหีลัก
มีตะวันตกมาหนุนหลัง
ใช่แล้วก็โดรนสงครามโดรนเป็นหลัก
อ๋อ
ไม่ได้มีขีปนาวุธน่ากลัวอะไรเหมือนที่ ที่ตะวันออกกลางน่ากลัวกว่าที่ยูเครนก็แบบซัดกันไฮเปอร์โซนิก
คือคือยังไม่ได้ถึงกับ ยังไม่ถึงกับเอาไฮเทค
ใช่
ไฮเทคมาลบกัน
ใช่
ไม่เหมือนกับยูเครนไม่เหมือนกับในกาซา
ค่ะ
นะฮะ
และความเป็นจริงของภายในความสัมพันธ์ระหว่างโอเคเขาเรียกสามพี่น้องพาราดอนภาพแต่มันก็ยังมีการชิงการนำกันอยู่
อืม อืม อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็ในรัฐฉานเอง จริงๆก็มีว้าหลายแบบอย่างที่บอก
อืมอืมอืม
นะคะ เขาจึงจับตาว่าสี่หน่วยหลักซึ่งมีกองทัพเยอะ
อืมอืม
และเป็นพันธมิตรยอมเจรจาต้าอวยกับ มินอองไลน์เนี่ย
อืม
จะขยับไปทางไหนนั่นคืออาจจะเป็นตัวชี้ขาด
อืมอืม เพราะมันมีบางกลุ่มที่เขาเขาก็เหมือนกับว่า
เขาลงลงนามสัญญาสันติภาพแล้ว
อ่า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 
ค่ะ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มใหญ่เนี่ยแต่มันก็มีข่าวนะคะว่ามีการขยับเพราะว่าโอ้โหตื่นเต้นมีการลุกขึ้นสู้เราก็ลุกขึ้นสู้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ
อืมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นเมืองอยู่รอบๆถูกไหมพี่เมืองหลักๆเมืองเมืองสำคัญเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
อยู่รอบนอก อยู่รอบนอกอยู่ข้างในเนี่ย
ยังไม่ได้มีข่าวอะไรใช่ไหม
เนปิดอก็นิ่ง
อ่า
นะคะ ร่างกุ้งก็นิ่งแต่มีการซ้อมรบทางเรือระหว่างจีนและรัฐบาลพม่า
อ่า อ้าว ก็ตะกี้ไงบอกว่าว่าจีนไปหนุนอะไรกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
นั่นไงคะ ก็เลยมีคำถามขึ้นมาอ้าว
ว่าให้มาสู้กับรัฐบาลทหารพม่าทำไมรัฐบาลจีนยังมาซ้อมรบกับ
ซ้อมรบกัน ใช่ วันแรก เออตอนต้นต้นสัปดาห์มาเที่ยวไปดูนะเสร็จแล้ววันที่สองก็ ไม่บอกด้วยว่าซ้อมรบที่ไหน
แต่มีข่าวบอกว่าซ้อมรบกัน
เขาเขาแถลงเลยค่ะในข่าวไทยหลายฉบับแหละและในข่าวต่างประเทศหลายฉบับว่า
อืม
จีนส่งเรือรบสามลำนะคะ
อ่า
อันนี้ก็คือทางฉานทางเหนือนะคะ
อืมอืม
ทางเหนือที่ยึดที่อะไรต่างเขาก็มีการยึดจริงๆ
อืมอืม
แล้วก็การเคลื่อนไหวที่มีการถอยร่นก็มีจริงแต่ถามว่า
อืม
โอ้ระเบิดเถิดเทิงไหม
มัน ในสเกลขนาดไหนคือข่าวตอนนี้มันมาโอ้โหสารพัดสารเพไม่รู้ว่าจะ
และแล้วมีคนวิเคราะห์เหมือนกันนะคะว่าในสายที่เขาเกาะติดอ่ะมันมีอีกแนวความคิดหนึ่ง
เออ
ว่าณเวลานี้เมื่อปีที่แล้วเขายุทอนย้อนไปนะคะว่า ไบเดนเซ็นลงนาม สนับสนุนกลุ่มต่อต้านเมียนมา
อืมอืมอืม
ห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ห้าปีนะคะ
อุ้ยทำไมงบน้อยจัง
และ ไม่ค่ะมันมีอย่างอื่น
<laughs> ทำไมงบน้อยจังเทียบกับเทียบกับยูเครนเทียบกับ
มัน อ้าว ใช
อิสราเอลแล้วโอ้โหเนี่ยให้มาแบบ
่ตอนนั้น ปีที่แล้วไงให้แค่นั้นก็เลยเงียบๆไง
กระมิดกระเมียนเหลือเกิน
ก็เลยเงียบแต่จะให้สองร้อยยี่สิบล้าน
อุ้ย
ณปลายปีนี้
อ๋อ
โดยทางฝ่ายต่อต้านให้สัญญาว่าจะโค่นรัฐบาลพม่า ภายใน สิ้นปีนี้
อันนี้เลยแบบ
เอ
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 ก็เลยเอ๊ะลืมตรงนี้กันไป
เอดิเอดิไอ้ท่านผู้ชมคงจะนึกออกนะเราไม่ต้องพูดนะ
ค่ะเหมือนเซเลนสกี้ไหม
เออ ไม่รู้ไง เออเออ
<laughs> แต่ว่า ในพื้นที่มันมีการรบจริงแล้วก็มีการสูญเสียจริงแต่บอกว่าในสื่อของทางฝั่งตะวันตกบอกว่าพม่าเนี่ยสูญเสียทหารไปแล้วแค่ตั้งตุลาคมมาถึงพฤศจิกาเนี่ยห้าหมื่นคนอันนี้ไม่น่าจะจริงนะคะ
มีจริงมีจริง
อันนี้ไม่น่าจะเห็นด้วยว่าถึงขนาดนั้นแต่เสียแน่เสียทั้งสองฝ่ายรบกันไม่มีใครไม่ตายหรอก
อืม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  อืม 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 ครับ
แต่ว่าตัวเลขอันนี้มันทำไมต้องบอกเยอะขนาดนั้น
อืมอืม
แต่มันเนี่ยมัน
ปั่นคือปั่นอ่ะตอนนี้ไอไอไอด้านหนึ่งก็ลบกันจริงก็ไอลบลบลบก็ลบกัน
ไอ้สองร้อยยี่สิบล้านรออยู่เนี่ย
ไอไอปั่นก็ปั่นนะ
น่าไอ้สองร้อยยี่สิบล้านรออยู่
เออ เออเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
<laughs> เลยก็แบบเอ๋ก็เลย
เอ๊ะแต่ของของเขาเนี่ยลบนี่พี่นึกถึงสมัยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สมัยนู้นเลยนะ
ใช่
ที่เราแบบ พรรคลบกับกองทัพไทยลบกับพรรคคอมมิวนิสต์นะพี่นะ ใช่ไหมนี่คุณคุณไหมใช่ไหม
<laughs>
คือมันยังไม่ไม่ใช่แบบในยุคของยูเครนอะไรมันอันนี้มันสงครามมีหน่วยรับ
โอ้ยคุณ ด็อกเตอร์ดูสิคะ
กองทหารรับจ้างมีพวก
ใช่
ไอ้บริษัทใช่ไหม
มันมีเลยอ่า
วักหนึ่งวักเนอร์อะไรไอ้ไอ้นี่อันนี้ยังแบบเหมือนกับดูชุดเชิ้ตเนี่ยนะฮะเอออืม
บันบาน บันบาน คือการรบยังอยู่ในภาคพื้นดิน
อืม
ถามว่า มีบินรบของหน่วยต่อต้านไหม
อืมอืม
มีแต่บินรบของมินองลายอยู่
อืม
แต่มีบ้างที่แบบถล่ม ฐานซึ่งเขาก็ออกข่าวว่าถล่มทำลายประชาชนอะไรเนี่ยแต่ก็แบบที่อิสราเอลบอกนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
ถล่มทหารอะไรต่างๆเรื่องพวกนี้
อืม อืม
มันมีจริงแต่ว่าหนึ่งเนี่ย
อืม
อาวุธเนี่ย มีอะไรคืบหน้าไหม
อืม
ไม่เห็นจรวด ไม่เห็นบินรบ แต่เป็นการสู้กันในภาคพื้นดินนะคะแต่ภาคพื้นดินก็ปฏิเสธหรือหรือประมาทไม่ได้
อืมอืม
นะเพราะว่าการสู้รบเนี่ยมันมีกันมานานแล้ว
อืมอืม
มากันเป็นร้อยปี
ครับ
แล้วก็แต่มันมามีเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยมันก็เลยพอมีคนมาบอกอ้าวนี่มันจะใกล้อีกสองร้อยยี่สิบล้านรออยู่นะ
ใกล้ฤดูกาลงบประมาณ
เออ ก็เลยแบบเอ๊ะ
<laughs>
แล้วที่บอกว่ามินออนไลน์ หอบครอบครัวหนีไปอยู่รัสเซียแล้วอ้าววันนี้มินออนไลน์แถลงข่าว
อืมอืม
ก็เลย เราก็เอะใจได้แต่เราก็ไม่ประมาทนะคะต้องเกาะติดเพราะอยู่รั้วบ้านเราเอง
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยวันนี้ ออกมาบอกว่า
นะ
งานนี้สงครามโดรนเนี่ยผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศสนับสนุนเขาก็แซะนะคะโดรนมาจากไหน
เออ หน้าหน้าหน้าไกลไกลใครบนเอกสนธินะ
อันนี้ไม่ออกความเห็น
เออ
<laughs> ก็ มันก็เลยน่าสังเกตนะคะแล้วบอกว่าจีนไม่พอใจรัฐบาลพม่าพม่ามาก
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามไปเป็นลำดับ
ค่ะ
พอพี่ลำดับให้ฟังสถานการณ์ข้างในที่เราที่เราประมวลมาจากหลาย
อ่านี่แหละคือที่เราเห็น ใช่ปรากฏการณ์จากหลายๆฝ่ายค่ะ
จากทุกช่องทางนะเออจากทุกช่องทางแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไอ้ข่าวจากตะวันตกมันก็
จะผิดเพี้ยนก็ไม่ใช่บางจุดมันก็ใช่
แต่ว่ามันก็ต้องให้ดูสักนิดว่าเอาเอาร้อยเอาสองร้อยหารซะหน่อยก็ดีแต่มันก็มีมูลความจริงอยู่
เออ ใช่ เรามีมุมความจริงเลยค่ะในเชิงปรากฏการณ์แต่ว่าเบื้องลึกหรือมูลเหตุจริงๆอะไรเราก็ต้องมาวิเคราะห์
ครับ อามาอานั่น